ตายตัว
อืมขึ้นบอร์ดใช่ไหม
อืม
อ๋อฝั่งนี้ก็ไม่เห็นกูไม่เห็นไม
ไอ้ศพ่บักมันทะลุลงมาข้างล่างเลยอะ ศพบักอะ
ของแดงหน่อยได้ไหมอ่ะ อุ้ยกุญแจ800,000ออกไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เหงา
เอาดี
คุมเลย
อะไรแล้วกู
ใช่ไหนในเก๊อะ
อืม
กระเป๋าแดง
กูไม่เคยได้เลยนะกุญแจ800,000
<laughs> เปิดกระเป๋าแดงเจอกู
ของแดงอีกชิ้นปะของแดงอีกชิ้นปะของแดงอีกชิ้นปะ
อือหือสัตว์ให้กูสักเกลือเลยคันนี้ ใต้ดินน่ะนะ
อืม วิ่งไปใต้ดิน
แถวนี้ก็ได้ยินเสียงเนี่ยตรงเนี้ยมาเขียวอะได้ยินเสียงขึ้น
เอา
เฮ้ยนั่นไงอยู่นี่ นะ อยู่หน้าผมข้างบนแทงน้ำ
โอเคตายไหม
ไม่ตายยังยิงไม่ได้ มันจุกกับผมอยู่
ไอ้เหี้ย